เออใบสองกันเนอผู้ดีงามเออสองโมงกับสองโมงในแล้วนะจบเออหมดต้องว่าหลายโมงเอออันนี้ถือว่าขึ้นกับพวกเฮาเออท่านบอหักพร้อมไปเอาคนกับบอมาคือเก่าเออถือว่าบอมีปัญหาเออเออถือว่าทางท่านไปเอาเนาะเออถ้าไปเอาสามโมงมันก็มาสามโมงเออเออเนาอ โวยอย่าบ่เพื้นแหงอยู่ไกลเพื้นยังบืนอย่างเมื่อเอออยู่สีวิไลใต้กับโวยอันนั่นถูกเนาะกับโวยขยองถูกเออเมื่อนี้เพื้นวหวสีนอนพี่ได้ออกพรรษาเลยเออนอนพี่ตี้อย่าบ่มเออเอาออกพรรษาละพระเจ้านเนาะเออถือว่าบ่มีถูกอยู่วัดอยู่วานเนาะเออกับญาติในแคเนเตน่นมีเออทางหน่วยงานกลุ่มเฮามาอยู่ใกล้ๆนี่สิโบญ่าคนใดเนาะเออสิบบญ่าได้บาดนี่ โบหินซ้ับบกห่วยอ้าพี่น้องเฮานอมาแล้วก็ถือว่านางเออโต้ต่างดื้อนอเซนบนเข่าโต้ต่างถือว่าน้ำในเออย่าจะทังนี้ก็ถือว่าข้างน้องแน่เมนลุงทานอะไรพี uh. ่น้องเฮาเออเนถือว่าลุงทานก็ว่าแม่เออถือว่ามาเอาอยู่ยิบมอาอยู่นี่ก็ได้เออโอน้ำสมน้ำหวานดีโล่อโนมีเบิดเป็นนมเออให้ลูกให้หลานเฮาเออโอ อได้กินนั่นแหละนอกขันทางครูบาอาจารย์มีเพิ่น,นินสันโมเมนกิน้นลำประทานเท้เเาถือว่าเม่น,นี่ฝ้าฝนกับพี่น้องเฮานอถือว่าพยโยนี่ก็ได้เข้ามาแต่ทางคุณเน่นอทางสสเวียดน,นามเอออคาดว่าจะสองสามวันได้พี่น้องเฮาเออเข้านั่นจะเผ้าเกีียวเออนอ เออถือว่าพญโยนนี้เริ่มเข้ามาน่อถือว่ามาทางถิ่นตะวันออกเสียงเหนือเออผัดผ่านมาใส่ทางผู้หลวงในหน่อเออผ่านผู้เพียงทางเซโปนบางพีนกนตกมาใส่เออพวกเขานอตามแม่นำเออเซ่หน่อเซ่ซ้ำซอยนี่แหละเออน่อเออผู้อย่าเกี่ยวบนว่าบนจะให้ตกเออผู้เข่าหากาดามามเนี่บนว่าตกลงมาเป็นแห้งดีบนว่าแจ็คทีเอาตัวใดญ่หนอนำกันน่อ ถือว่านอพี่น้องเขาญาติพี่น้องเออในเวลาบ่ายสองโมงนีถือว่าเออห่วงนัาการนอถือว่าได้ไปทอดดุกว่าเมนนอเออเพื่อนําอัดิีเข่าเมื่อถ้าอยู่ทางธูณวดนอเออในเวลาบ่ายสองโมงนอถือว่าเข่าสูเออพิธีนอเออจากฉันถือว่าญาติพี่น้องเขาถูกปัก่วนน้อนออยากถวกก็ถือว่าเสิดไปนาการพีองเอานอ เอออถือว่ากาเกียร um, um, uh, uh, ์ไม่ด้อคือผู้ข่าววาน้ำหอมเออน้ำหอมนะำดน้ำหอมหมดเลยนอเออเป็นเทงานบ่อกลางกล้วยเออถือว่าโทูเทนก็ที่สมบูรณ์เด่นอเออน้ำหอมนี่ฮดเออในกรน้ำสะอาดนี่ฮดสะกอนน้ำหอมเออต่อมาก็ะหอสังกนิจาเออพาเขานอคันห่าปัจจัยเป็นน้าเป็นในเออหลายอันได้พี่น้องเฮานอเออให้มันครบเออเอาถือว่าคือได้ดั้นเด้อ เออต้นบ่เออแกง่าต้นอันนึงว่าเออเอาเรียบเรียงขึ้นมานใน้พอเพราะว่ามีผ e. ูมมาน้ำหลังนอพอต้นนี่แล้วเป็นมือแจกเมนป็นมือแจกเลยเขาวเสียงน้าำมาิทตัน่อ้นคู้นไเดเทวาทางพิธีทางศาสนาพปิกา ได้อ่านซื้อผู้ที่ได้มาห่วงต่อยอดเพชรต้นกระพึกอีกคือครอบครัวแม่กองมาบ่ายน้มองเทาเพิ่งก็ะได้สั่งต้นกระพึกต้นต้นเพื่ออทิบดีดวงวิญญาณเก็บขอพ่อที่ได้ลงควากจับเอาเงิปัจจัยอยู่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทมาจดหมายจับเอาได้บนีวันดีเด้อ และขพอกองอีกมาจากบรรดว่าในหน่วยชิ้นทำเฮาเหล่เปื่นกระเฮตุนกันและพฤกษ์ต้นเพื่ออุทิศเพื่อเกิดดวงวิญญาณของขอพรมีประจายจนหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทดื้อเออสาธุสาธุเพื่อมาโบธานอมเห็ด ตนกะหล่๊บผึ่บมีปัจจัยอยู่หนึ่งร้อยบาทขอให้สมบาทมู่งขุโมนเจ้าขุมนเดียววาอาจารย์เป็นมาสันเข่าเพชอยู่วันอยู่เอื้อนขอให้เป็นอยู่วัดเนาะมาซันกับเพชอยู่วัดตอนเที่ยงหน้าเป็นดอไว้ใจเจ้าปากธนาเสียงกับจีคอยบ่เสียงโพสคนเนาอกหนี่างกางขับมาเนกฝนนี่กับได้เวาลงอยู่บริยุทธ์ฝนก็เดียมาอยู่บริยุทธ์ในยอนเมื่อวานนี่เพราะว่าแดดตัวเบิดมือ มีแต่เงินทองล้นแม่เต็มทองโดนไทยโตกท้องใดก็ให้ได้เต็มอ่างกังแต่เงินเด้อพอเกองเฮาเออนานำการนำการมาหนี้บุญกุศลส่วนนี้ก็เป็นสิมอบให้ผู้แล้วเนาะเพิ่นติดสื่อมอบหมายทางผ่ายสงเพิ่นสืเออคนที่ทำน้ำกองบุญนำถ่อมสิ่งมอบสิ้นส่ดด้วยกันเพลินเป็นผูกเพื่อไต่ถึงแล้วหายเกยู้ที่ละวลุกจากพวกเฮาไปถึงแล้ว พอเข้ากับโบมีสิ่งใดดาวดาววันดาวดาวันคิดหอดคิดถึงอะไรอวร์นาดังการต่าง่าพอเข้ากับได,ได้ผากนิบไปน้ำเพิินเพิ่นเป็นผู้ส่งให้อ่าฟัพระสงฆ์เพินพนพนพ่นก็ได้ส่งให้ให้หอดให้ิ่งให้เกิดดีสมชุกบาดดีอย่าเอามาคือเก่าเกิดชาดนาให้มาคือเก่าหันมาคือเก่ามันทรมาน ปานบิดอยู่น้านื้านบวบ่เาวนกทาวสิค้องเข่านักเข่าบ่วนเนื้อคือการบวชบอยู่ทังบในถ่ายใดบวนแต่งไถ่เนือเนี่ยับการปฏิบัติตาผิดองเฮารถเดนโลกเมกะคองพระพุทธศาสนานี่ปอดเก่าไปก่อนก่อนมูะวาเพิ่นกับ แต่ชองพันชาวก้าคืินกันฮึกตื่นเออใน้หลายอายุนิหันเลยนะกะบอกปฏิเสธบอกว่าทางคลองใดก็เลยอ่ะเตเออญาติพี่น้องเฮาก็ได้ดับถือตามหีดตามคลองเฮากระถือบัตรและเบียบของบ้านเฮาได้มาเบิ่งแย่งด้วยกันเห็นหน้าเห็นตากะดีบุกดีใจจะผัเจ้าชะภาก็ได้เออโดยโดยโดย ห้ามกระติกเก่าน่ะนะใช่กระติก กองบนทงเบิดก็มีอยู่5กองพี่น้องนะกองน่ะมีเฮามีน้องแม่น้องมนนะคะน้องสาวลเนาะน้องสาวลสําหรับแม่น้องเพ็ต้นนําบ่าวบอยก็เฮ็ดต้นนําอย พอพื้นหนาวบ่อยไปเลยเลยกลับมาอีกแล้วยใช้สาระของกัวของเบตีอะทำน้ำลายกว่าหมูแม่กิบโผล่อะไรไปเอาไปสาวหลักสาวน้อยความเดือดของกัวเป็นกินกระเพราเดือปัจจัยเต้นกัลหลึบอีกต้นหนึ่งกับของเอื้อยเพิ่นนี่ดิปลาลินนี่ดิเอื้อยเพิ่นต้นหนึ่งเห็ดน้ำน้องน้องสายเพิ่นแล้วก็เสี่ยวเพิ่นปัญญาบาลวิเศษนั่นแหละเห็ดน้ำกันหอมกันครับแม่แม่นวลเฮาแม่เฮานั่นแหละ เห็ดน้ำกันเป็นกองหนึ่งสุดเป็นเห็ดรวมกันมาสะสาาักสองคนเป็นนี่คือทางคณะกรรมการเป็นจดสี่จดเสียงแล้วูุไดมาเห็นคนไม่<ว>เล่นน้ออ<า>ันถาดพอดพอดมาจากนาว่าลุงของนางปิง ไปตักระห,มมหั่มาเห็ดต้นกระพึกหนึ่งต้นมีปัจจัยอยู่หนึ่อยสาบาทหนึ่งลอยสาผาเออลุงของนางติงไปเบิ่งเออไปเบิ่งต้นสานพุที่น้องบาดเฮาอย่างแต่ละตัวตวละคนกามาทางไต โอเคพี่น้องเลยเชิคลิปไว้สำเร็จก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณอะไรที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเนาะขอบคุณครับนำสูเบอร์สุกุสุขุนเด้อพี่น้องเลยก็ได้บุนนำกันละลายเด้อไปแล้วสบายดีสบายดี